ผลฟุตบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนทวีปแอฟริกา นัดที่ สิบ กรุ๊ป A บูกีนาฟาโซชนะเอธิโอเปีย สามหนึ่ง จีบูติพ่ายเซียร่าลีโอน หนึ่งสอง อียิปต์ชนะกินีบิสซาว หนึ่งศูนย์ สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป A นัดที่ สิบ แชมป์กลุ่มเป็นของอียิปต์มี ยี่สิบหก คะแนนเข้ารอบสุดท้ายบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่ สอง เป็นบูกีนาฟาโซมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นเซียร่าลีโอนมี สิบห้า คะแนน กรุ๊ป B นัดที่ สิบ เซาท์ซูดานเสมอโตโก ศูนย์ศูนย์ สรุปตารางคะแนน กรุ๊ป B จ่าฝูงเป็นของเซเนกัลมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สอง เป็น ดี อาร์ คองโกมี สิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นซูดานมี สิบสาม คะแนน โปรแกรมกรุ๊ป B นัดที่ สิบ คืนวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมตีสอง ดี อาร์ คองโกพบซูดาน เซเนกัลพบมอริเตเนีย กรุ๊ป C นัดที่ สิบ เลโซโทชนะซิมบับเว หนึ่งศูนย์ สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป C จ่าฝูงเป็นของเบนินมี สิบเจ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นสาธารณรัฐแอฟริกาใต้มี สิบห้า คะแนน ที่ สาม เป็นไนจีเรียมี สิบสี่ คะแนน โปรแกรมกรุ๊ป C นัดที่ สิบ คืนวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม ห้าทุ่มตรง ไนจีเรียพบเบนิน สาธารณรัฐแอฟริกาใต้พบรวันดา กรุ๊ป D นัดที่ สิบ คาเมรูนเสมออังโกลา ศูนย์ศูนย์ เคปเวอร์เดชนะเอสวาตินี สามศูนย์ มอริเชียสเสมอลิเบีย ศูนย์ศูนย์ สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป D นัดที่ สิบ แชมป์กลุ่มเป็นของเคปเวอร์เดมี ยี่สิบสาม คะแนนเข้ารอบสุดท้ายที่ สอง เป็นคาเมรูนมี สิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นลิเบียมี สิบหก คะแนน กรุ๊ป E นัดที่ แปด แซมเบียพ่ายไนเจอร์ ศูนย์หนึ่ง สรุปตารางคะแนน กรุ๊ป E นัดที่ เก้า แชมป์กลุ่มเป็นของโมร็อกโกมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นไนเจอร์มี สิบห้า คะแนน ที่ สาม เป็นแทนซาเนียมี สิบ คะแนน โปรแกรมนัดที่ แปด คืนวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมตีสอง โมร็อกโกพบคองโก กรุ๊ป H นัดที่ สิบ อีควอทอเรียลกินีเสมอไลบีเรีย หนึ่งหนึ่ง ซาวโตเมแอนด์ปรินซิเปชนะมาลาวี หนึ่งศูนย์ ตูนิเซียชนะนามิเบีย สามศูนย์ สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป H นัดที่ สิบ แชมป์กลุ่มเป็นของตูนิเซียมี ยี่สิบแปด คะแนนเข้ารอบสุดท้ายบอลโลก ที่ สอง เป็นนามิเบียมี สิบห้า คะแนน ที่ สาม เป็นไลบีเรียมี สิบห้า คะแนน กรุ๊ป I นัดที่ สิบ ชาร์ดพ่ายเซ็นทรัลแอฟริการีพับลิก สองสาม กาน่าชนะโคโมรอส หนึ่งศูนย์ มาลีชนะมาดากัสการ์ สี่หนึ่ง สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป I นัดที่ สิบ แชมป์กลุ่มเป็นของตูนิเซียมี ยี่สิบแปด คะแนนเข้ารอบสุดท้าย ที่ สอง เป็นมาดากัสการ์มี สิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นมาลีมี สิบแปด คะแนน โปรแกรมกรุ๊ป F นัดที่ สิบ วันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม สองทุ่มตรง เซเชลพบแกมเบีย คืนอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมตีสอง กาบอนพบบุรุนดี ไอวอรี่โคสต์พบเคนยากรุ๊ป G นัดที่ สิบ วันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม ห้าทุ่มตรง อัลจีเรียพบอูกันดา กินีพบบอตสวานา โซมาเลียพบโมแซมบิก กราบขอบพระคุณที่รับชมครับ